สวัสดีครับ คลิปนี้มาที่ร้าน Masaru Shabu and Sushi Buffet สาขา Crystal Design Center เลียบทางด่วนรามอินทรา ร้านอยู่ชั้น 2 เปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่ม ซึ่งจริงๆ ผมเคยทำคลิปรีวิวร้านนี้อย่างละเอียดไปแล้วเมื่อปี 2023 โดยตอนนั้นทานแพ็กเกจ Platinum ที่สาขา Design Village บางนา ส่วนคลิปนี้เป็นประสบการณ์ที่รวบรวมมาจากการ Walk-in ไปทานคนเดียวในวันธรรมดาตอน 11 โมง ที่สาขา CDC 2 ครั้ง โดยทานแพ็กเกจ Platinum Plus 1 ครั้ง และทานแพ็กเกจ Prestige อีก 1 ครั้ง ซึ่งจะได้ราคา 1,299 เน็ตเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงถึง 5 โมงเย็น ส่วนเวลาอื่นนอกเหนือจากนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,399 เน็ต ดังนั้นเนื้อหาในคลิปนี้จะเน้นไปที่เมนูที่อยู่ในแพ็กเกจ Prestige เป็นหลัก และอัปเดตเมนูในแพ็กเกจอื่นๆ ที่ยังไม่เคยรีวิวในช่องมาก่อน โดยจะมีวงเล็บราคาแพ็กเกจไว้ตามหลังชื่อเมนูตามคำอธิบายด้านล่าง ถ้าไม่มีวงเล็บต่อท้ายเมนู แปลว่าเป็นแพ็กเกจ Prestige 1,299 เน็ตครับ ทุกแพ็กเกจยังคงสั่งได้ 90 นาที ทานได้ 120 นาที และยังคงไม่รับสแกนจ่ายเหมือนเดิม โซนที่ต้องบริการตัวเองก็เป็นพวกไข่ไก่เคสฟรี ผักสด เส้นต่างๆ เยนนี่ พานาคอตต้า ผลไม้ เครื่องดื่ม refill โดยรวมก็ตามมาตรฐาน มีเมนูนี้ที่ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก็ไม่ได้ชิมครับ เมนูส่วนใหญ่กดสั่งผ่าน QR code และกลุ่มเมนูพิเศษเขียนสั่งใส่กระดาษเอา ถ้าให้กระดาษมาหลายใบ คือเมนูนั้นสั่งได้ไม่อั้น แต่ถ้าให้มาใบเดียวคือเมนูนั้นจำกัดแค่คนละ1จานครับ เนื่องจากผมมาทานคนเดียวต้องรับผิดชอบทุกสิ่งที่ตัวเองสั่งมาทั้งหมด ดังนั้นเกือบทุกเมนูที่รีวิวจากนี้จะเป็นปริมาณต่อ1เสิร์ฟนะครับ เริ่มที่กลุ่มชาบู ผมสั่งซุปใสกับซุปดำทั้ง2ครั้งครับ กุ้งแกะโปรแม็กเมนูนี้จริงๆจะสั่งใน QR code ก็ได้หรือเขียนเอาก็ได้ 1 เสิร์ฟได้กุ้งที่แกะมาให้แล้ว 1 ตัว พอสั่งมาแค่ 1 เสิร์ฟอาจจะทำให้จานดูโล้นๆไม่น่าทานเท่าไหร่ แต่เนื้อกุ้งมีความสดแน่นเด้งเต็มคำอร่อยตามมาตรฐานครับเนื้อเอาไซส์วากิวออสเตรเลีย Marbling Score 8-9 1 เสิร์ฟได้เนื้อประมาณ 6 ชิ้น เนื้อนุ่มปานกลาง หอมกลิ่นเนื้อชัดเจนมากๆครับ เนื้อมิยาซากิ 1 เสิร์ฟได้เนื้อแผ่นใหญ่ประมาณ 3 ชิ้น กลิ่นเนื้อไม่ชัดเจนเท่าเมนูก่อนหน้า แต่ได้รสสัมผัสที่นุ่มนวลละมุนปากมากกว่า ส่วนตัวผมชอบครับ หอยนางรมอิชิโนมากิมี 2 แบบ คือพอนสึยูสุกับซีฟู้ด 1 เสิร์ฟได้หอย 1 ตัวสามารถสั่งแยกกันได้ หอยนางรมอวบเต็มคำสดไม่มีกลิ่นคาว แบบพอนสึยูสุจะออกเปรี้ยวสดชื่น ส่วนแบบซีฟู้ดรสเผ็ดแซ่บจัดจ้านครับ เมนูซาชิมิแต่ละเมนูสามารถสั่งแยกกันได้หมด โดยทุกเมนูในภาพนี้ 1 เสิร์ฟได้อย่างละ 3 ชิ้น มีทั้งหอยเป๋าฮื้อ ฮามาจิ โฮตาเตะ อาวาบิ หอยปีกนก กุ้งอากะเอบิ ในชามนี้เมนูที่ผมชอบคือ กุ้งอากะเอบิ มีรสหวานชัดเจน ฮามาจิรสเปรี้ยวเบาๆ และโฮตาเตะที่ชิ้นอวบเต็มคำรสหวานฉ่ำ ในรอบแรกที่ผมมาทาน ผมสั่งโฮตาเตะมาเยอะเพราะเผื่อจะได้รูปสวยๆ สรุปคือจุกเพราะหอยชิ้นหนาจริงทุกชิ้นครับ อุนางิ 1 เสิร์ฟได้ 5 ชิ้น หอมกลิ่นงาที่โรยมาด้านบน ได้ความหวานตามมาตรฐานของซอสครับ เตมากิอิคุระ ขนาดชิ้นกำลังดีไม่ใหญ่เกิน ไส้ในประกอบด้วยแตงกวา ปูอัด ไข่หวาน มีอิคุระพอประมาณ ได้รสเค็มหวานเปาะแปะในปาก ข้าวด้านในไม่เยอะเกิน มีซอสครีมๆอยู่ด้วยครับ เตมากิโฮตาเตะทรัฟเฟิล bomb คำนี้ได้กลิ่นทรัฟเฟิลชัดเจน มีความกรุบกรอบจากหอมเจียวที่โรยด้านบน ตัดกับความนุ่มละลายของโฮตาเตะครับ โฮตาเตะทรัฟเฟิลกับฮามาจิทรัฟเฟิลสองเมนูนี้สั่งแยกกันได้ แต่ผมขอรีวิวรวมๆเลยว่าทั้งสองเมนูหอมกลิ่นทรัฟเฟิลชัดเจน แต่แอบรู้สึกว่าสัดส่วนข้าวเยอะกว่าที่คิดไปนิดนึงครับ อินาริโฮตาเตะยูสุมีข้าวพอประมาณ โฮตาเตะนุ่มละลาย ได้ความเค็มๆจากอิคุระ หอมกลิ่นส้มยูสุชัดเจนครับ แซลมอน top ฟัวกราอาบุริ ฟัวกราดูชิ้นหนาเมื่อเทียบกับแซลมอน ทั้งฟัวกราและแซลมอนหอมกลิ่น burn ตามมาตรฐานครับ วากิวจัมโบ้ top ฟัวกราอาบุริ ข้างใต้มีข้าวพอประมาณ เนื้อนุ่มพอใช้ ไม่ค่อยได้กลิ่นฟัวกราเท่าไหร่ ได้ความกรอบๆจากหอมเจียว ซอสไม่หวานเกินครับ hand roll ฮามาจิซอสงา ข้างใต้จะมีข้าวบางๆอยู่ตลอดความยาวชิ้น ซอสงารสชาติเหมือนน้ำมันงาผสมครีมครับโบนิโตะพอนสึสลัด 1 เสิร์ฟได้ปลาโบนิโตะ 2 ชิ้น น้ำสลัดมีรสเปรี้ยวๆครีมๆปลาทั้ง 2 ชิ้นมีรสขมนิดๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามาจากอะไรครับบิโชโฮตาเตะคาราเกะ 1 เสิร์ฟได้ประมาณ 11 ชิ้น แป้งมีความกรอบ หอยด้านในมีความนุ่ม ไม่เด้ง ซอสที่มาด้วยน่าจะเป็นทรัฟเฟิล mayo ที่หอมกลิ่นทรัฟเฟิลแบบนัวๆ จิ้มกับอะไรก็อร่อยครับลิ้นวัวซูวี 1 เสิร์ฟได้ 5 ชิ้น ลิ้นวัวมีความนุ่มเด้งพอใช้ ได้กลิ่นความเป็นเนื้อปานกลางครับ กลุ่มเมนูพิเศษ มีทั้งเมนูที่เขียนว่าหมดเขตสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2024 ก็คือ มันปูโทบิโกะอบ เมนูนี้ต้องเขียนสั่งใส่กระดาษ ไม่ได้เสิร์ฟมาพร้อมเตาย่าง เพราะพนักงานบอกอุ่นมาให้แล้ว เท่าที่ได้ชิมคือมันปูไม่มีความร้อนเลย รสชาติออกเค็มๆนัวๆ ได้รสสัมผัสกรุบๆจากโทบิโกะครับ มันหวานทอดทรัฟเฟิล mayo ดูเผินๆเหมือนเฟรนช์ฟรายที่สีเข้มกว่าปกติ แต่ได้รสหวานแบบมันหวานชัดเจน ซอสทรัฟเฟิล mayo ก็หอมนัวเหมือนจานของทอดก่อนหน้า ชอบครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูที่มีเฉพาะสาขา CDC เท่านั้น แต่ไม่ได้มีเขียนวันหมดเขตที่ชัดเจน ได้แก่ สเต็กโฮตาเตะ 1 เสิร์ฟได้หอย 2 ชิ้น หอยนุ่ม สุกกำลังดี ด้านล่าง feel คล้ายมันบดที่รสนวลๆอ่อนๆ ได้ความกรุบกรอบจากเบคอนครับ สเต็กเนื้อแกะนิวซีแลนด์ 1 เสิร์ฟได้ 5 ชิ้น เนื้อแกะนุ่มไม่เหนียว ผิวกรอบเกรียมเล็กน้อย ซอสสีน้ำตาลรสชาติเข้มข้นคล้ายกลิ่นแกะ ซอสสีเหลืองดูเหมือนชีส แต่จริงๆแทบไม่มีรสชาติอะไรเลยครับ วากิวคัตสึ 1 เสิร์ฟได้ 2 ชิ้น แป้งมีความกรอบ หอม เนื้อมีสีชมพูนิดๆ ยังต้องออกแรงเคี้ยวอยู่บ้าง ซอสรสอมเปรี้ยวอมหวาน คล้ายซอสทงคัตสึครับ สเต็กแซลมอนซอส white wine เนื้อแซลมอนสุกแบบยังนุ่มอยู่ ไม่กระด้าง ซอส white wine มีความครีมๆหอมกลิ่นคล้ายหอมใหญ่ผัด ชอบครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูพิเศษเฉพาะกิจที่พนักงานเดินมาแจ้งปากเปล่าในวันที่ผมไปทานรอบแรก และผมก็สั่งเอาแบบปากเปล่า คือ แก้มปลาฮามาจิต้มซีอิ๊ว มีส่วนที่เป็นเนื้อปลาเยอะเกินคาด ปลาเนื้อแน่น ได้รสเค็มๆเข้มข้นจากซอสครับ ต่อไปเป็นเมนูของหวาน เริ่มที่ยูสุฮาจิมิสึเป็นไอศครีมเชอร์เบตยูสุที่รสเปรี้ยวจี๊ดมาเจอกับ honeycomb ที่รสหวานจนแสบคอ ความเปรี้ยวและหวานนี้จะลงตัวเมื่อทานร่วมกัน พร้อมรสสัมผัสกรุบกรอบจาก butter crumble และกลิ่นหอมสดชื่นจากผิวส้มยูสุครับ ของหวานพิเศษประจำวัน เมนูในหน้านี้จะมีเสิร์ฟแค่วันละ1เมนูสลับกันไป ซึ่งผมไปทาน 2 วันเลยได้เจอ 2 เมนู คือ Wolfgang ประกอบด้วยไอศครีม fudge chunk chip triple choc mousse และ crumble ตัว choc mousse จะมีทั้งความแข็งและนิ่ม คล้ายไอศครีมแซนด์วิช ตัวไอศครีมคือช็อกโกแลตเข้มข้น ได้ความกรุบกรอบจากทั้ง choc chip และ crumble ครับ เกรน ประกอบด้วยไอศครีม very strawberry almond ราสเบอร์รี่มูสและ crumble เมนูนี้รสสัมผัสโดยรวมก็คล้ายๆเมนูก่อนหน้า ต่างที่เมนูนี้มีรสเปรี้ยวโดดเด่นชัดเจนครับ และปิดท้ายด้วยเมนูของหวานพิเศษที่จำกัด 1 จานต่อคน คือดูไบช็อกโกแลต น่าจะเป็นไอศครีมพิสตาชิโอผสมช็อกโกแลตไส้ด้านในเป็นช็อกโกแลตเข้มข้น โรยด้วยเส้นฝอยๆ คล้ายสายไหม ไม่แน่ใจว่าคือเส้นคูนาฟ่าหรือเปล่า ส่วนด้านล่างเป็นซอสช็อกโกแลตกับ crumble สิ่งที่ผมได้จากจานนี้คือ รสชาติที่เข้มข้นแบบขมๆของซอสช็อกโกแลตกับกลิ่นคล้ายๆยาน้ำเหมือนเวลาทานเชอร์รี่เชื่อมครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆที่เคยรีวิวไปแล้วในคลิป EP 1 หากสนใจสามารถตามไปชมได้ครับ สรุปเมนูที่ชอบเป็นการส่วนตัวที่ได้ชิมในรอบนี้ได้แก่ เนื้อมิยาซากิ กุ้งอากะเอบิซาชิมิ ฮามาจิซาชิมิ โฮตาเตะซาชิมิ อินาริโฮตาเตะยูสุ วากิวจัมโบ้ท็อปฟัวกราอาบุริ วากิวคัตสึ มันหวานทอดทรัฟเฟิลมาโย แล้วก็ยูสุฮาจิมิสึครับ ความรู้สึกที่มีต่อร้านนับจากประสบการณ์ที่ได้ทาน 3 ครั้งที่ผ่านมา มีดังนี้ 1. วัตถุดิบโดยรวมมีคุณภาพดี สด หน้าตาค่อนข้างตรงปกครับ 2. พนักงานบริการดี อาหารโดยรวมเสิร์ฟเร็ว ยกเว้นพวกสเต็กที่ดูจะมาช้าหน่อยครับ 3. มีเมนูพิเศษเยอะ ซึ่งมุมมองของผมในฐานะผู้บริโภค มีเมนูให้เลือกเยอะก็ดีกว่ามีน้อยอยู่แล้ว แต่ถ้ามองในมุมของคนรีวิว ผมค่อนข้างสับสนกับการจัดกลุ่มรีวิวเมนูมาก เพราะบางเมนูก็เขียนสั่งเอาเท่านั้น บางเมนูก็สั่งปากเปล่าเอาเลย บางเมนูก็มีใน QR code แต่ก็มีให้เขียนสั่ง ผมเลยงงครับ 4. เป็นข้อเดียวที่ผมไม่ชอบ คือร้านไม่รับสแกนจ่าย ส่วนราคาบัตรเครดิตก็สูงกว่าเงินสด ผมที่ปกติไม่พกเงินสด ก็เลยไม่ค่อยอยากมาทานเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็แพ้โปร Platinum Plus 999 เน็ตได้ฮามาจิกับโฮตาเตะซาซิมิไม่อั้น ผมเลยกลับมาทานอีก จนได้คลิปรีวิวคลิปนี้ขึ้นมาครับ Masaru Shabu and Sushi Buffet ปัจจุบันมี 4 สาขา ได้แก่ CDC เลียบทางด่วนรามอินทรา The Walk ราชพฤกษ์ Home Pro รังสิต และ Design Village บางนาครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้ สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ